นี่คือบรรยากาศแห่งท้องทุ่งนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้วัวตกใจนะครับ มีนักท่องเที่ยวมา สวยงามมากครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปดูสนาม เด็กกลางทุ่งหญ้า ป่าเสม็ดนะครับ เด็กๆที่นี่เขามาทำสนามกัน กลางป่าครับผม นี่ทางเดินจากถนนใหญ่ ต้องเข้าซอกซอยเล็กๆนะครับ โอ้พื้นที่สวยงามมากครับ ตรงนี้เป็นลักษณะพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ จะมีป่าทุ่งหญ้าและก็ ต้นเสม็ดขาวล้อมรอบอยู่ จะมีทุ่งว่างช่วง ฤดูร้อนนะครับ โอ้สวยงามมากครับ เป็นสนามฟุตบอลที่อยู่กลางทุ่งหญ้านะครับ บริเวณสนามฟุตบอล นะครับ เตะบอลไปเลี้ยงวัวไปเป็นกิจกรรมสนุกของชุมชนนะครับ เด็กๆกลุ่มวัยรุ่น นำกลุ่มเยาวชนมา เตะบอลกัน ตอนนี้เรากำลังจะลงไปดูสนามฟุตบอลของเด็กๆอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่บ้านเขาชัน นี่อยู่กลางทุ่งหญ้าเลยนะครับ สวยงามมาก เป็นพื้นที่กิจกรรมสนุกๆของเด็กๆนะครับ เย็นๆ เป็นการลด ห่างไกลยาเสพติด เอายิงเลยยิงเลยยิงเลย